คำคมข้อคิดเตือนใจ บางเรื่องราวที่ติดอยู่ในใจ เมื่อเวลาล่วงเลยผ่าน มีบางเรื่องราวที่ติดอยู่ในใจ ดีบ้าง ร้ายบ้าง ก็ยังวนเวียนอยู่ในความคิด แต่มันไม่ได้มีผลต่อจิตใจมากมายอีกแล้ว เป็นเพียงความทรงจำที่แวะมาทักทายเพียงครั้งคราวเท่านั้น บางเรื่องก็อดที่จะยิ้มไม่ได้เมื่อนึกถึง บางเรื่องก็ตลกกับสิ่งที่ทำลงไป บางเรื่องก็เศร้าเหมือนกันนะที่ได้มาเจอ แต่สุดท้ายแล้วทุกเรื่องราวล้วนเป็นประสบการณ์ที่ต่างก็เป็นครูที่ดีสำหรับชีวิตเราเสมอ มองให้เห็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ สิ่งที่ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ ทุกจุดเกิดเหตุล้วนมีสิ่งสำคัญที่ซ่อนอยู่ในนั้น อย่าปล่อยผ่าน อย่าเจ็บปวดฟรี อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจ อะไรล่ะที่ได้จากเรื่องราวนี้ เข้าใจชีวิตได้ถูกต้องแค่ไหน แล้วผ่านมันไปได้ด้วยความเข้าใจใหม่ บางเรื่องราวก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก แค่มาทำให้เรายิ้มและหัวเราะได้ แต่มันก็ทำให้เราสบายใจได้และมีความสุขได้เมื่อคิดถึงนะ ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจต่างกันที่ใจ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ